ต้นใหญ่มากๆ ต้นใหญ่ออกดอกสีหวานเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะ วันนี้เราพาทุกคนออกมาข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมไม้ดอกไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่นิยมปลูกกันนะคะ ก็เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ สวยน่ารักทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราตามมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆชวนทุกคนมาชมต้นชวนชมต้นใหญ่ต้นนี้นะคะ นี่เขาเป็นชวนชมสีชมพู สีขาวอมชมพูนะคะ คือสวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ต้นเขาใหญ่ อันนี้ก็ปลูกไว้ที่หน้าโรงจอดรถอย่างนี้นะคะ นี่เราเป็นเพื่อนบ้านกันนะคะ ดอกก็สวยมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่ได้มาขอพันธุ์เขาเนาะ ก็เห็นก็ปลูกไว้ เห็นก็ปลูกไว้นานแล้วค่ะต้นเนี้ย นี่ช่วงนี้ออกดอกดีค่ะ อันนี้ฝักของเขานะคะเพื่อนๆ เห็นมีพี่สาวแกมาขอฝักไปปลูกอยู่นะคะ แต่ว่าเราไม่ได้มาเอาพันธุ์ชวนชมไปปลูกเนาะ สวยดีค่ะทุกคน ดอกก็สวย ต้นใหญ่มากๆ แต่ว่ารู้สึกว่าลำต้นเขาจะมันขาดออกเนาะใครที่ชื่นชอบชวนชมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชวนชมสีอ่อนๆหวานๆน่ารักน่ารักนะคะ ดูแล้วสบายตานะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นริมรั้วนี่เขาก็จะทำเป็นต้นไทรเกาหลีนะคะ อันนี้ตัดแต่งกิ่งไปเมื่อ 2-3 วันที่แล้วนะคะ บรรยากาศสวยงามค่ะ แล้วก็มีต้นเฟื่องฟ้าเนาะที่เราเคยมาถ่ายทำคลิปนะคะ นี่สวยงามเลย อันนี้จะเป็นดอกชวนชมนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับต้นชวนชมเนาะต้นใหญ่มากๆเลยนะคะ ต้นนี้ก็เราก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะมีเฟื่องฟ้ามีไทรเกาหลีประดับนะคะ ทุกคนก็บรรยากาศก็สวยงามแบบนี้นะคะ ส่งบรรยากาศสวยๆนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ ริมรั้วนะคะ ให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เผื่อว่าใครที่อยากจะจัดสวนหรือว่าจัดต้นไม้ประดับริมรั้วนะคะเอาไปใช้ได้นะคะ เจอกันเท่านี้นะคะ ขอบคุณการกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย